สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็Kanja STUPA ถึงไทยแลนด์เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ต้องบอกว่าถึงตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด นะคะ ก็ทยอยเรื่องของการเช็คของอะไรต่างๆนะคะ แล้วก็มีส่งมอบไปบ้างแล้วนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของศัสตราวุธ ตอนนี้นะคะที่เห็นอยู่นี้นะคะ เราก็จะนำโถรัตนะ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นงาน เอ่อ best seller ของทางเพจเราด้วย แล้วก็เป็นที่รู้จักหลาย ๆ ท่านที่เป็น เอฟ ซี กันมานะคะ เดี๋ยวเราจะนำชิ้นงานจริง ๆ รอบนี้เราได้มาสี่ สี่ใบนะคะ คือรอบนี้ต้องบอกว่าเป็นรอบที่ไม่ได้นำเข้าคริสตัลมาเยอะมาก เพราะว่ามันมีความสุ่มเสี่ยงเยอะมากในเรื่องของการตรวจอะไรต่างๆ เพราะว่างานที่มันเป็นหินคริสตัลนะคะ จะมีการตรวจและขออนุญาตเรื่องของเอกสาร แต่รอบนี้ยังไงก็ตามเราไปถึงแกลเลอรี่ของเขาแล้วก็อดใจไม่ไหว เพราะว่าชิ้นงานที่ได้เห็นนะคะ ก็ต้องบอกว่าว้าวอยู่ในเรื่องของงานคริสตัลที่มีความใสนะคะ คือจริงๆอ่ะ อันนี้ไม่ใช่ครั้งแรกในการนำเข้า แล้วก็ไม่ใช่เพียงแค่ชิ้นหลักๆ ปกติเรานำเข้าน่าจะเป็นหลักเป็นสิบ สิบชิ้นแล้ว แต่ที่เห็นในรอบนี้ก็คือว้าวเลยว่า เอ่อ ทาง ทางร้านเจ้าของร้านเขาก็ให้ช่างแบบว่าคัดงานเหมือนมา present เราเนี่ยแหละค่ะ ว่าอยากให้ได้แบบรู้ว่าคนไทยชอบความ cleansing ของคริสตัลนะคะ คริสตัลเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นแร่ธรรมชาติ เพราะฉะนั้น texture หรือความเป็นธรรมชาติเนี่ยมันเป็นการไม่ได้เสริมเติมแต่งมันเป็นแบบ natural เลย แต่การที่เราจะได้งานหรือว่าชิ้นงานที่เป็นแบบใสๆ clean ๆเนี่ยก็ต้องขึ้นอยู่กับ เอ่อ ทั้งหลายอย่างราคาด้วย แล้วก็เรื่องของคุณภาพ และเรื่องของช่วงเวลานะคะด้วยนะคะ แต่อันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่เหมาะเจาะ มารีวิวชิ้นงานให้เห็นกันแล้วกันนะ เห็นแล้วก็รู้สึกว่า โอ้ นี่ครั้งนี้ว้าวจริงๆนะคะ เห็นไหมคะว่าคริสตัลตรงนี้ค่อนข้างจะมีความใสนะคะ ความใส แต่ว่า เอ่อ จะแตกต่างว่าไม่ใช่เป็นคริสตัลแก้วคริสตัลเป็นงาน glazed เป็นงานแบบสังเคราะห์ แต่อันนี้จะเป็นแบบ natural real เลย ความทรงคุณค่าอย่างหนึ่งของงานโถรัตนะที่เป็นมาจากแหล่งของแดนหิมาลัยก็คือเนปาลเลยนี่คือเขาเป็นงานทำมือทั้งหมดเลย แล้วก็รวมถึงชิ้นงานที่มีการประดับตกแต่งที่เป็นเอกลักษณ์ของ signature ของเมืองเขาก็คือเขาจะมีพวกหินธรรมชาติของเขา ซึ่งต้องบอกว่าหิมาลัยเนี่ยเดิมทีเคยเป็นทะเลมาก่อนนะคะ แล้วก็ผ่านกาลเวลามาจนมาเป็นภูเขานะคะ ก็ เป็นประวัติศาสตร์ที่ยาวนานดังนั้นพวกแร่ธรรมชาติของเขาเนี่ยเยอะมากนะคะ นี่เลย แต่ว่าความเป็นเรียวๆแบบดิบๆของทางเนปาลเลย เขาจะไม่ได้มีความประณีตเหมือนบ้านเรา แต่ก็คือมันเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งที่เรารู้สึกว่านี่แหละชิ้นงานที่มันดูแบบมีเสน่ห์และเรียวๆนะคะ ก็คืออย่างอันนี้เป็นมรกต emerald ที่แบบไม่ได้มีเจรไนเด็ก ถ้าเป็นบ้านเราก็จะมีการเจรไนความสวยงาม แต่ด้วยความคลาสสิกของเขาก็ออกมาดูสวยงาม และบวกกับวัฒนธรรมและศาสนาของเขาเนี่ยเขาจะเป็นหลักๆก็คือพุทธวัชรยาน ดังนั้นทางด้านวัชรยานเขาจะมีเรื่อง symbolic ก็คือสัญลักษณ์ที่เป็นเกี่ยวกับทางด้านมงคล อันนี้เป็นอัฏฐมงคลนะคะ เห็นไหมคะ ก็เรียกว่าเป็นโถรัตนะที่มีเรื่องของสัญลักษณ์มหาสัญลักษณ์ทั้งแปดอย่างที่มีความหมาย <coughs> ตั้งแต่ในสมัยในตำนานนะคะ ในตำนานที่ที่เขาเล่ามาเรื่องว่าตั้งแต่ในสมัยยุคพุทธกาลเลยนะคะว่า <coughs> ขออนุญาตนะคะ อาจจะพูดเยอะแล้วเสียงมันไม่ค่อยนะคะ ก็ ตั้งแต่สมัยพุทธกาลเลยก็คือตอนที่ท่านได้สำเร็จสัมมาสัมโพธิญาณนะคะ ก็ในวันนั้นเทวดาก็ต่างได้ทำสัญลักษณ์ที่เป็นที่ระลึกนึกถึงเพื่อให้รู้ว่าครั้งหนึ่งทางมวลเหล่าเทวดาได้ทำมหาสัญลักษณ์ทั้งแปดชิ้นนี้ขึ้นมา ในแต่ละสัญลักษณ์ต้องบอกว่ามีความหมายที่ดีมากเลย ซึ่งอันเนี้ยในเพจเรามีมีเขียนบอกไว้อยู่เหมือนกัน ชิ้นนี้ <coughs> ชิ้นนี้ ชิ้นนี้ ชิ้นนี้เป็นชิ้นกลาง จริงๆทำไมถึงหยิบชิ้นกลางเนาะ โอเค ชิ้นนี้เนี่ยก็ความสูงอยู่ที่ สิบเอ็ด เซน ชิ้นนี้ความสูงอยู่ที่ สิบ เซน ชิ้นนี้ความสูงอยู่ที่ สิบสาม เซน แตกต่างกันด้วยของขนาดแค่หนึ่งเซน แต่ว่าเรื่องของแบบเหมือนเรโชแบบน้ำหนักของเขาเนี่ยก็แตกต่างกันเลย เพราะว่าแค่หนึ่งเซนเนี่ยก้อนคริสตัลเนี่ยก็ ก็ใช้ที่น้ำหนักที่แตกต่างกันหลักร้อยกรัมอยู่เหมือนกันนะคะ อย่างชิ้นนี้ ชิ้นนี้อยู่ที่ หกร้อยยี่สิบเจ็ด กรัมนะคะ นี่ ชิ้นงานรอบนี้คือปังมาก ชิ้นที่เล็กสุดนะคะ เราจะเห็นว่าความความ cleansing ใส เห็นไหมคะ โอ้โห นี่เห็นแล้วนึกถึงด็อกเตอร์เลย อาจารย์ด็อกเตอร์ ท่านก็จะเคยเหมาเราไปอยู่เหมือนกันนะคะ ก็อันนี้น้ำหนักเท่าไหร่เอ่ย ห้าร้อยแปดสิบ หก กรัม อืม เห็นไหมคะ ต่างกันเลย ส่วนชิ้นนี้เห็นว่า สิบสาม นิ้ว เออ สิบสาม เซน แต่น้ำหนักอยู่ที่ แปดร้อยหกสิบเอ็ด กรัม ชิ้นนี้ต้องบอกว่าใช้คริสตัลชิ้นใหญ่เลย นี่เทียบดู คือใช้ขนาดแบบก้อนใหญ่มาก ถ้าเทียบกับ เห็นไหมคะ จำนวนก้อน และชิ้นนี้ก็ออกมาแบบ คือมันเป็นรูปทรงแบบเหมือนแบบออกทรงรูปโอ่งแบบแบนๆ ดูสวย แล้วก็ดู คลาสสิกนะคะ อันนี้เป็นชิ้นนี้ นี่ อันนี้ความสูงอยู่ที่ สิบสาม cm นะคะ น้ำหนักก็ แปดร้อย กว่านะคะ ก็เป็นชิ้นงานที่ใช้กิมมิคในการประดับตกแต่งเหมือนกัน สาม แบบนี้เหมือนกัน ก็คือเป็นมหาสัญลักษณ์ของอัฏฐมงคลหรือมงคล แปด ประการ แล้วก็รายล้อมไปด้วยเครื่องประดับของเขาคือสีเขียวเป็น emerald ก็คือมรกต สีแดงเป็นรู รูบี้ก็คือ เอิ่ม ทับทิมนะคะ นี่ค่ะ ท่านที่ชื่นชอบอย่างไรแล้วนะคะ นี้ก็ต้องบอกว่าควรค่าแก่การถวายบูชาเลยนะคะ เพราะว่าหลายท่านจะนำไปบรรจุ นะคะ สิ่งที่เป็นมงคลอันสูงสุดเลยก็คือพระบรมสารีริกธาตุหรือว่าพระธาตุต่างๆนะคะ ได้เลยนะคะ นี้ก็ถือว่าบางท่านบอกว่าอยากได้ของที่เป็นจากแบบแหล่งของธรรมชาติเลย ที่จะรองรับความเป็น เอ่อ มหาบริสุทธิ์ที่คุณขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ โดยมากหลายๆท่านก็จะใช้เป็นโถรัตนะนี้นะคะ นี่ ชิ้นนี้นะคะ ชิ้นนี้ก็ต้องให้นิดนึงเพราะยังไม่ได้รีวิวเท่าไหร่ อันนี้นะคะก็คือเอ่อตรงนี้เนี่ยไม่ได้เป็นการแตกแบบมันเป็น natural ของเขานะคะ ชิ้นนี้อ่ะ นี่ แล้วแต่เลยนะคะว่าบางคนบางท่านอาจจะแบบว่าไม่ชอบที่มีแบบลายแบบตรงนี้เยอะ แต่ก็ ก็ถือว่า ชิ้นนี้ก็ถือว่าได้เอามาด้วย เนื่องจากว่ามันก็มีความแบบใสๆของเขาอยู่เหมือนกันนะคะ ราคาก็สาม สาม สามชิ้นเนี้ยแตกต่างกันด้วยขนาดราคาก็อาจจะมีต่างกันด้วยนะคะ เพราะว่าใช้ คริสตัลที่มีปริมาณแตกต่างกันนะคะ แล้วต้นทุนก็จะต่างกัน เดี๋ยวราคาเนี่ย จะใส่รายละเอียดไปอีกทีนึงแล้วกัน ตอนนี้อาจจะยังไม่ได้ใส่นะคะ เพราะว่า อาจจะยุ่งยุ่งยุ่งอยู่ แต่ก็พยายามที่อยากจะมารีวิวให้หลายท่านได้เห็นชิ้นงานกันนะคะ โอเค และนี่ก็คือเป็นชิ้นงานมงคลนะคะ สำหรับท่านที่ชื่นชอบที่จะนำไปถวายบูชา หรือว่านำไปบรรจุสิ่งที่เป็นอันมงคลอันสูงสุดเลยนะคะ ก็ขอนำเสนอ โถรัตนะค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ทุกๆท่าน เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ อาจจะมีสลับโหมดไปว่าเป็นแบบกุลคา เป็นแบบเครื่องมงคล เป็นแบบชุดทิเบต เป็นแบบโถรัตนะใดๆแล้วก็คือเป็นสินค้าที่เราตั้งใจอยากที่จะเลือกสรรคัดสรรมาให้ทุกท่านได้ นะคะ เป็นเจ้าของแล้วก็สินค้าต้องบอกเลยทุกชิ้นนะคะ เราก็พยายามคัดสรรเลือกแล้วก็พยายามหาความหมายต่างๆ meaning ต่างๆ ให้ได้ข้อมูลมากที่สุดเพื่อจะมาเสิร์ฟท่านเพื่อให้เรา เอ่อ ขอให้เราได้เป็นส่วนหนึ่งในเรื่องของการคัดเลือกทั้งข้อมูล ทั้งเอก เอ่อ ทั้งสินค้าต่างๆ ที่จะ เอ่อ เป็นตัวแทนคัดเลือกให้กับท่านได้นำไปใช้ขยายต่อได้อย่างแบบ แฮปปี้นะคะ แล้วก็ได้มีความสุขกับตรงนั้นนะคะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณมากเลยค่ะ